เรามาเกาะติดนะคะเวที Oscar กันบ้างครั้งนี้ครั้งที่ เก้าสิบห้า แล้วนะคะ ก็คุณผู้ชมมี list ภาพยนตร์หรือว่า list นักแสดงนะคะในใจหรือยังที่จะเข้าชิงนะคะรางวัล Oscar อย่างภาพยนตร์เรื่องนะคะ Everything Everywhere All at Once เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในแฟนเลยนะคะคือเข้าไปดูแล้วรู้สึกประทับใจมาก
อืม สนุก
ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาทำได้จริง ๆ คือดิฉันเนี่ยนะร้องไห้กับหินสองก้อนบอกเป็นหินคุณผู้ชมนิดหนึ่งแล้วกัน spoil หน่อยๆ
ค่ะเผื่อใครอยากไปดูบ้าง
อ่า หินสองก้อนคุยกันอ่ะเออเราร้องไห้เลยเห็นว่าน้องมินก็ดูทั้งสองรอบ
ดูสองรอบชอบเหมือนกัน
เออทำไมถึงชอบ
เชียร์ด้วย ชอบตรงที่เขามีเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับ Multiverse ที่อาจจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากภาพยนตร์
ค่ะ
Marvel ที่หลายคนชื่นชอบกัน ก็ลองไปดูแล้วเปรียบเทียบกันได้
อืมค่ะซึ่งน่าสนใจมากแต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะคะของคนเอเชียค่ะก็คือครั้งนี้เนี่ยมิเชลโยนะคะซึ่งเธอเป็นนักแสดงนำหญิงนะคะในเรื่องนี้เนี่ยได้รับนะคะชื่อเข้าชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วยนะคะไปติดตามกันหน่อยค่ะ
อืม
Okay, I'm just gonna stand here and take this all in. forty years, not letting go of this. I remember when I first came to Hollywood and was told you're a minority, and I'm like, no, that's not possible. <laughs>
นี่คือส่วนหนึ่งของสุนทรพจน์อันเปี่ยมไปด้วยพลังแกมเสียดสีฮอลลีวูดของมิเชลโย เจ้าของรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำหญิงประจำปีนี้ จากภาพยนตร์เรื่อง Everything Everywhere All at Once ในบทซือเจ๊ผจญมัลติเวิร์สที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากจะกวาดไปหลายรางวัลลูกโลกทองคำแล้วยังเข้าชิงหลาย Academy Awards หรือรางวัล Oscar ครั้งที่ เก้าสิบห้า ที่จะประกาศผลในวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม ในเวลาช่วงเช้าตามเวลาประเทศไทยด้วย และมิเชลโยก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในสาขานักแสดงนำหญิงจากภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกัน และหากเธอเป็นผู้ชนะในเวที Oscar ครั้งนี้ เธอจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้หญิงเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล และได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ในสาขานักแสดงนำหญิง มิเชลโย หรือชื่อจีนคือหยางจื่อชง เป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน ปีนี้เธออายุ หกสิบ ปีแล้ว หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเธอเป็นคนฮ่องกง เพราะโลดแล่นในวงการหนังบู๊แอคชั่น เคยมีผลงานสร้างชื่อกับเฉินหลงหรือแจ็คกี้ชานมามากมายก่อนหน้านี้เธอคร่ำวอดในวงการภาพยนตร์นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นับจนถึงตอนนี้ก็กว่า สี่สิบ ปีแล้ว มิเชลโยกล่าวตอนคว้ารางวัลลูกโลกทองคำว่า ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในฮอลลีวูด เธอถูกเหยียดเชื้อชาติและเหยียดเพศ แต่เธอก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งความฝัน ที่จะก้าวสู่จุดสูงสุดในอาชีพนักแสดง แม้หนทางจะมีแต่ขวากหนามก็ตาม ดังนั้นเมื่อถึงวันที่เธอคว้ารางวัลลูกโลกทองคำและผ่านเข้าชิงรางวัลออสการ์ เธอจึงมองว่าเมื่อเธอทำได้ ทุกคนก็ทำได้ บทบาทที่ผ่านมาของมิเชลโยตลอด สี่สิบ ปีในวงการบันเทิง พิสูจน์แล้วว่าเธอคือตัวจริง ทั้งเจ้าแม่คิวบู ตลกและดราม่า ผลงานโดดเด่นสร้างชื่อให้กับเธอมีมากมาย เช่น ภาพยนตร์เรื่อง Tomorrow Never Dies หรือ James Bond ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Crouching Tiger Hidden Dragon ซึ่งคว้า Oscar ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศในปี สองพัน รวมถึงภาพยนตร์อัตชีวประวัติเรื่อง The Lady ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเธอสวมบทบาทเป็นนางองซานซูจี อย่างไรก็ตามในปีนี้สาขานักแสดงนำหญิงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์โดดเด่นกันทุกคน เธอต้องขับเคี่ยวกับยอดฝีมืออย่างเคท บลานเชต นักแสดงหญิงชาวออสเตรเลียจากภาพยนตร์เรื่องทา อานาเดอร์อามาส จากบทมาริลีนมอนโรในเรื่องบลอนด์ รวมถึงมิเชลวิลเลียมส์จากเรื่อง The Fabelmans ที่ทุกคนก็ต้องการฝากฝีมือจารึกไว้ในวงการภาพยนตร์เช่นเดียวกัน